ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ โอเคนะคะโครงการนี้ก็เป็นโครงการ แปลหนังสือจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะส่วนตัวเองนี่ก็ทำของประเทศมาเลเซียนะคะภาษามลายูมาเลเซียนะคะ ก็ มีความสำคัญยังไงก็ตามที่ ท่านประธานได้บอกนะคะว่าเราต้องการ เรียนรู้ศึกษานะคะเรียนรู้เรื่องราวของประเทศเพื่อนบ้านนะคะแล้วกับการที่เราได้เอา หนังสือของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวรรณกรรมนะคะหนังสือเด็กเยาวชนหรือทางด้านเศรษฐกิจมาเนี่ยก็เพื่อมาแปลเรื่องราวให้คนไทยเราได้เรียนรู้นะคะไม่ว่าเราจะสนใจในด้านไหนนะคะ เพราะว่าภาษามาเลเซียเนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่รู้นะคะฉะนั้นถ้าเราไม่แปลเนี่ยก็น่าเสียดายที่หลายๆอย่างเราไม่สามารถเรียนรู้จากเขานะคะอาจจะมี คนเขียนเป็นภาษาอังกฤษบ้างแต่จะไม่เท่าที่เราเรียนรู้จากเขาเรียกอะไรนะคำบอกเล่าจาก ภาษามลายูอะค่ะจากคนของเขาเองเลยนะคะเราอยากเรียนรู้เศรษฐกิจ เหมือนจะมีเล่มหนึ่งก็จะเป็นการแปลปรัชญาทางการศึกษานะคะของเขานะคะเราก็จะได้เรียนรู้ว่าเขามีปรัชญาทางการศึกษาอย่างไรนะคะเขาวางนโยบายอย่างไรนะคะ ทำไมเขาถึงทำให้ประเทศของเขาเนี่ยได้พัฒนาไปรวดเร็วยิ่งโดยเฉพาะทางด้านเทคโนโลยีนะคะหรือทางด้านเศรษฐกิจสมัยหนึ่งเขาก็เกือบเป็น เสือของอาเซียนอะนะคะถ้าเราไม่นำสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาแปลให้คนไทยเราได้อ่านเนี่ย มันก็ เรื่องราวเหล่านั้นก็จะอยู่แต่ประเทศของเขานะคะ คือการที่เราจะเรียนรู้ จากภาษาของเขาโดยตรงเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะคะเพราะว่าจะมีแค่กลุ่มย่อยๆที่เรียนนะคะแต่ถ้าเราได้มีโอกาสเนี่ย ให้ผู้ที่รู้ภาษานะคะมาแปลและนำเนื้อหาไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจการเมืองนะคะวัฒนธรรม นะคะก็จะทำให้คนเราได้เรียนรู้ เรื่องราวของเขานะคะก็มาพัฒนา มา apply มาพัฒนากับประเทศของเราค่ะก็จะทำให้มีประโยชน์มากเลยนะคะยิ่งเราจะทำเศรษฐกิจ มีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับเขาเราก็จะต้องเรียนรู้ว่าเขา มีค่าคตินิยมยังไงนะคะวัฒนธรรมของเขามียังไงนะคะถ้าเราเรียนรู้สิ่งเหล่านี้เราก็จะได้มีความสัมพันธ์กับประเทศเขาได้อย่างดีค่ะ ค่ะ